ส่วนกรณีเรื่องชั้น สิบสี่ นะ วันที่ สิบสอง มิถุนา
ค่ะ
ก็จะมีการประชุมแพทยสภา
ใช่ค่ะ
วันที่ สิบสามนะก็จะเป็นการนัดไต่สวนนัดพร้อมศาลฎีกา ตอนนี้เขาโฟกัสไปวันที่ สิบสอง ก่อนวันที่แพทยสภาจะประชุมกันนะวันนี้ที่รัฐสภาครับคุณหมอประพลตั้งศรีเกียรติกุล ประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภา วันนี้พูดถึงกรณีที่รัฐมนตรีใช้สิทธิ์นะวีโต้มติแพทยสภา โดยบอกเลยว่าอันเนี้ยถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังคุณหมอประพลประธานกรรมาธิการสาธารณสุขฮะ
ผมและเพื่อนร่วมวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง ขอแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะสภานายกพิเศษ ตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีหนังสือแสดงความเห็นแย้งต่อมติของคณะกรรมการแพทยสภาที่ผ่านมา นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปี นับแต่มีการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าว ที่มีการวีโต้โดยรัฐมนตรี ต่อมติคณะ กรรมการวิชาชีพแพทย์ ซึ่งประกอบไปด้วยอาจารย์แพทย์ ผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขา ซึ่งทำหน้าที่อย่างอิสระในการพิจารณาข้อร้องเรียนตามหลักฐานทางการแพทย์ เช่นเวชระเบียนและพยาน แวดล้อมอย่างรอบด้าน การเป็นสภานายกพิเศษ ตามพระราชบัญญัติ วิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นการที่สภาวิชาชีพแพทย์ ให้เกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะ ท่านมาจากประชาชน กรุณาอย่าใช้เกียรติ ที่สภาวิชาชีพให้มา ทำร้าย สภาวิชาชีพ ผมต้องย้ำอย่างหนักแน่นว่า
กรุณาอย่าใช้เกียรติที่สภาวิชาชีพให้มา ทำร้ายสภาวิชาชีพ เนี่ยอันนี้ท่านประธานกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องในศาลศาลท่านก็ใช้พยานหลักฐานต่างๆนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปที่ศาลหลังจากนั้นนะอันนี้ท่านประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภา แต่คุณอังคณานีลภัยจิตสวอีกท่านหนึ่ง
อืมได้มีการออกมาให้ความเห็นนะคะว่าการที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยได้มีการวีโต้มติของแพทยสภา จะเป็นการลดทอนน้ำหนักหลักฐานการพิจารณาคดีของศาลฎีกาในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้หรือไม่ คุณอังคณานะคะประเมินว่าจริงๆแล้วมติของแพทยสภาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายทักษิณแต่ว่ามติของแพทยสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการกำกับดูแลแพทย์ซึ่งมติที่ออกมาเป็นการกล่าวถึงการป่วยของนายทักษิณว่าเหมาะหรือเปล่าที่คุณจะไปอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โดยที่ไม่ได้กลับมาที่ราชทัณฑ์เลยส่วนการวีโต้ของนายสมศักดิ์เทพสุทินคุณอังคณาก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลต่อการไต่สวนของศาลในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าคุณจริงๆแล้วคุณคุณสมศักดิ์ไม่น่าวีโต้เลยเนาะเพราะว่าจริงถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่เคารพมติของแพทยสภาซึ่งก็ประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีความอาวุโสนะคะมันจะเป็นบรรทัดฐานนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าหากว่า มีอะไรปุ๊บไปฟ้องรัฐมนตรีรัฐมนตรีวีโต้กลับเออแล้วอีกหน่อยแพทยสภาเราจะมีไว้ทำไมและใครจะเป็นผู้กำกับจริยธรรมของแพทย์ให้มีมาตรฐานเดียวกันอันที่จริงนะสังคมตั้งข้อสงสัยมานานแล้วว่าคุณทักษิณป่วยจริงไหมเพราะว่าพอออกมาจากโรงพยาบาลคุณทักษิณก็ทำกิจกรรมอะไรต่อมีอะไรได้อะค่ะสิ่งเหล่านี้มันก็ควรที่จะเปิดเผยคือโดยส่วนตัวนะคะถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะอ้างสิทธิความเป็นส่วนตัวที่จะไม่บอกว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่าความเป็นบุคคลสาธารณะคุณทักษิณควรที่จะสละความเป็นส่วนตัวเพื่อประโยชน์สาธารณะด้วยค่ะส่วนตัว
นี่สวอังคณานะครับคือศาลฎีกาจะไต่สวนเนี่ยท่านก็ดูพยานหลักฐานที่เห็นว่าเกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ
แต่มติแพทยสภาเนี่ย เป็นเรื่อง ผู้ประกอบวิชาชีพ
อืม
ทำผิดอะไรหรือไม่
ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลในนั้นเนี่ยที่ค้นพบสำคัญไหมสำคัญ
สำคัญ
นะเพราะฉะนั้นรอติดตามทั้ง สิบสอง มิถุนา สิบสาม มิถุนา
ค่ะ
แล้วก็ สิบสี่ มิถุนาการคุยไทยกัมพูชา
โอ้โฮ พร้อม ๆ กันเลยนะ
โอ้โหดุเดือด
ค่ะ
ส่วนคุณหมอชำนาญผู้เอี่ยมฮะ อดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขโพสต์เฟซบุ๊ก ห่วงใยชาติไม่น้อยไปกว่าการตัดสินใจของกรรมการแพทยสภา
อื
นี่
ม
อันนี้ผู้ประกอบวิชาชีพในวงการสาธารณสุขฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอดูฮะให้กรรมการแพทยสภา ได้ทำหน้าที่ของท่าน
ค่ะ
จะยืนยันมติเดิม หรือไม่อย่างไร
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ติดตามต่อว่าศาลฎีกาจะพิจารณาอย่างไร
ค่ะ
เราก็ไม่อาจก้าวล่วง
ค่ะ
แล้วกลุ่มการเมืองบางคนที่ก่อนหน้านี้พยายามด้อยค่าทหาร พยายามโจมตีต่างๆก็คงจะเห็นแล้วว่ามีไว้ทำไมทหาร ทำให้นึกถึงคำพูดของอดีตนายกพลเอกประยุทธ์ที่เคยชี้แจงนะ ท่านเนี่ยเคยชี้แจงเลยว่า ทหารทำไมต้องมีแล้วทำไมต้องเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่ยังไม่มีสถานการณ์สู้รบ
ชีวิตใครใครก็รักผมรับผิดชอบเขารับผิดชอบทหารรับผิดชอบเมียเขาลูกเขาผมไม่เอาชีวิตคนทุกคนมาเพื่อประโยชน์ของผมหรือของใครก็แล้วแต่โดยเด็ดขาดชีวิตใครใครก็รักผมรับผิดชอบเขารับผิดชอบทหารรับผิดชอบเมียเขาลูกเขาผมจะรักษาให้มันสู้ไปทำไมเพื่อจะซื้ออาวุธคิดอย่างนี้เนี่ยคิดได้ยังไง ชีวิตคนใครก็รักลูกน้องทุกคนชีวิตเขาพาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย คิดอย่างนี้สิครับผมถามว่าแล้วใครจะไปไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารแล้วใครจะไปรบถึงเวลาเอามีรบมีสงครามแล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบผมถามมันจะกล้าไปรบไหมเขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหารเพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตายเขาก็ไปเพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขาครอบครัวได้รับการดูแลการเยียวยาภายหลังนี่คือหลักการของการเป็นผู้นำ ต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่องยามปกติต้องดูแลเขามีบ้านอยู่มีน้ำมีสาธารณสุขโคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขาเพื่อจะเรียกเขามาใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับทั้งหมดอะเรียกเมื่อไหร่มันก็ไม่มา ผมไม่
แล้วก็ท่านเรวัตกลิ่นเกษรฮะ ได้มีการ พูดในไลฟ์นะ พูดถึงคนที่เคยมีวาทกรรมทหารมีไว้ทำไม
ค่ะ
หลังจากเกิดวิกฤตขึ้นมาคงเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ครับ
ทหาร มีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
ถามว่ามีทหารไว้ทำไม เปลืองงบประมาณ นี่ไง มีไว้ป้องกันประเทศไง จับไอ้พวกปากดีที่พูดว่ามีทหารไว้ทำไมนะ เอาแม่งไปเป็นยามแนวชายแดนเลยเนี่ย ไอ้พวกที่พูดมีทหารไว้ทำไมเนี่ย พิธาแหละให้พิธานะไปยืนโน่นติดแนวชายแดนโน่นตรงปราสาทตาเมือนธมอ่ะ นะครับ
พลพลตำรวจโทเรวัตนะ
ไปเป็นยามเลยชายแดนน่ะ ไอ้พวกที่พูดเนี่ย
โอ้ คือวันเวลาเนี่ยมันต้องให้เห็นจริงว่าใครรู้จริงหรือใครสักแต่ว่ามีปากก็พูดไป
อืมจริงนะ ค่ะ
มีไว้ทำไมลบไปก็ไม่ชนะ มันพูดได้ยังไง
ใช่
แล้วหลายคนก็คลั่งไคล้ไปด้วยนะเหลือเชื่อนะจนกระทั่งเจอสถานการณ์จริงถ้าไม่มีทหารใครจะไปรบใครจะไปยันเอาไว้
ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้
อืม
นะแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีครับได้มีการตอบคำถามนักข่าวหลังการประชุมครม.ปรากฏว่าวันนี้มีประเด็นเดือดนะ
อืม
วันนี้เนี่ยโอ้โห มีประเด็นวิวาทะกับนักข่าว
นายกอะนะ
นะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนักข่าวเนี่ยถาม
อืม
นะว่า จุดที่ฝั่งกัมพูชาล้ำเข้ามาเนี่ยมันเขตไทยด้วยท่านแม่ทัพท่านพูดเลยนะท่านนายกก็สวนนะ
อืม
แล้วสวนไม่สวนเปล่า นะพูดมีสีหน้าแววตาแล้วยังจบแล้วเนี่ยยังเดินไปหานักข่าวด้วยนะ เดี๋ยวลองไปดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอน
มาแล้วนะคะสองเมตร ล้ำมาแล้วค่ะแม่แม่ทัพภาคที่สองพูดชัดเจนค่ะล้ำมาแล้วสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรค่ะล้ำมาแล้วค่ะ ใช่ไหมคะอ่าอ่าดีค่ะดีไม่ไปค่ะเขาไม่เขาไม่พาไป ค่ะใช่ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 เสียใจกับเขามาแผนกับนายกได้ ไม่ค่ะไม่ค่ะ เปล่าค่ะยิ้มค่ะ อ๋อไม่ดุค่ะ
ครมยังนะคะยังไม่ปรับ
คุณครับ
ยังไม่คุย
ท่านนายกดุจังเลยครับผม
เปล่ามันมีอะไรหรือเปล่าคนอาหารแบบว่า
ไม่มีอะไร
อะไรเหรอวันนี้
ไม่ได้โกรธ
ข่าวเรื่องซื้อเครื่องบินเหรอครับ เขาโกรธอะไรเหรอวันนี้โกรธเหรอ
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ
เขาดูเหวี่ยงมากเราไม่รู้ว่าวันนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้โกรธ
เป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ไม่รู้สึกว่าฮือฮือใส่เราแล้วแบบฮือพี่พี่เขาไม่ได้โกรธอะไร
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ
เสียงเองครับเสียง
เป็น character
เสียงเขาบอกว่าเราก็ฮือฮือแล้วก็ฮืออะไร
ไม่เขาเป็นเสียงเขาเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ
ไม่มีใครโกรธนายกเลยครับไม่มี
ไม่มี
ผมก็ไม่เคยโกรธครับผมไม่
แหม
ผมให้กำลังใจนายกตลอดครับ โอ้โหอ้าวรู้ได้ไงครับ
คือแถลงเสร็จเนี่ยยังเดินมาอีกนะฮะ ทีนี้เนี่ย เหตุการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องนะมันไม่ได้สั้นๆแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราดูอีกเพิ่มเติม คือมีการจี้ถามเรื่องปัญหาชายแดน
ค่ะ
ว่าท่าทีของไทยเนี่ยดูอ่อนกว่าฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามา นายกก็พยายามจะพูดว่า ได้เห็นสถานที่จริงหรือยัง นักข่าวก็บอกว่าเขาไม่พาเข้าไป แล้วนายกก็ตอบโต้กัน เดี๋ยวลองไปดูเพิ่มเติม
นายกคะขอสอบถามหน่อยท่านนายกมองว่ามันมีขบวนการสมคบคิดกับคนกัมพูชาเพื่อจุดไฟชายแดนเพื่อหวังผลทางการเมืองไหมคะ
ขบวนการสมคบคิดกับใครคะ
กับกัมพูชาค่ะ
คนไทยกับ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไม่มีแบบนั้นนะคะคิดว่าไม่มี
คิดว่าไม่ไม่ไม่มีนายกอยากจะชี้แจงกรณีหนึ่งไหมคะที่ในโซเชียลเขาโจมตีนายกเยอะเลยเกี่ยวกับท่าทีของนายกในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไปผูกโยงกับว่าตระกูลของนายกดองกับคนสนิทของท่านฮุนเซนนะคะ
คืออย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำไม่เถียงเลยค่ะ ว่าเป็นมิตรกัน ซึ่งดิฉันคิดว่า ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่า นะคะก็ทุกคนมีเพื่อนได้แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนทะเลาะกันหรือเพื่อนไม่เข้าใจกันเราปรับความเข้าใจกันมันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องนู้นนี้เรื่องการค้าต่างเราคุยกันยกหูกันได้ นั่นคือสิ่งที่ทำ
นี่คือประเด็นก่อนหน้านั้นนะก็ชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัวสมเด็จฮุนเซนนะจากนั้นนักข่าวก็เลยถามจี้เรื่อง เฮ้ยเนี่ยกัมพูชาเขาลุกล้ำมานะ
ค่ะ
ก็เลยมีวิวาทะต่อกัน ว่าได้ไปดูที่จริงหรือยังได้ไปเห็นหรือยัง ใน The Standard เนี่ยได้ตัดเอาไว้อย่างกระชับ
ค่ะ
เราไปดูคลิปนี้
มาแล้วนะคะสองเมตร
ค่ะ หน้าได้ได้ดูหน้างานค่ะ
ล้ำมาแล้วค่ะแม่แม่ทัพภาคสองพูดชัดเจนค่ะล้ำมาแล้วสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรค่ะล้ำมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
นี่ไงคะนี่จะไปดู
อ่านี่ค่ะไม่ไปค่ะเขาไม่เขาไม่พาไป
อ๋อไม่พาไป
ใช่
ไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 เสียใจกับข้อมาถามกับนายก
ไม่เสียใจเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เป็นไรบ้างคะ
เปล่าค่ะยิ้มค่ะ
ข่าวนี้ดุจังเลย
ไม่ดุค่ะ
ในเพื่อไทยคุยกันบ้างหรือยังคะ
คุณครับ
ยังไม่คุย
ขอบคุณนะครับทำไมยกดุจังเลยครับ
เปล่าเขามีอะไรหรือเปล่าเขาอ่านว่า อะไรหรอวันนี้
เห็นไหมฮะ คือ
สีหน้า
มีการต่อล้อต่อเถียง นะแล้วถ้าดูชัดๆในแนวหน้าออนไลน์เนี่ยคือเขาซูมเข้าไป เพื่อเห็น ภาษาท่าทางและใบหน้าของนายก
ใช่ได้ได้ดูหน้างานนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ไปด้วยอ๋อเขาไม่พาไป เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 เสียใจกับข้อ
อ๋อโอเคโอเคดูว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ ดูนักข่าววันนี้ดุจังเลย เขาโกรธอะไรเหรอวันนี้ เขาโกรธอะไรเหรอวันนี้โกรธเหรอ
นี่เราให้ดูสื่อต่างๆที่นำเสนอเหตุการณ์นี้ และอีกมุมหนึ่งตอนที่เดินเข้าไปฮะ หลังจากจบแล้วนี่ยังเดินเข้าไป เห็นไหมฮะ
อาใช่
เดินจากจุดนี้เข้าไปหาสื่อแต่สื่อคนนั้นอ่ะไม่อยู่แล้ว เขาไปทำภารกิจอื่นแล้ว สิ่งที่น่าสังเกตคืออะไร อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ทีมงานท่านนายกคนใกล้ชิดก็ดี ควรเอาเหตุการณ์นี้ให้ท่านนายกดู แล้ว เตือนท่านนายกด้วยความปรารถนาดีว่าตอนนี้สถานะคือผู้นำประเทศ แล้วนักข่าวไม่ใช่ลูกจ้าง เพราะฉะนั้นนักข่าวเขาก็มีสิทธิ์ที่จะถาม แล้วประเด็นที่เขาถาม เป็นเรื่องที่มีประเด็นฮะเพราะว่าอะไร คนที่บอกว่ากัมพูชาลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยเมตรเนี่ย คือท่านแม่ทัพภาคสองครับ ในแฟนเพจคุณวาสนานานุ่วมได้โพสต์คลิป ที่ท่านแม่ทัพให้สัมภาษณ์กับช่องแปด
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวลองดูว่าท่านแม่ทัพยืนยันยังไง
ที่มาขุดองค์ ต้นสัตบันที่ว่าเนี่ยตรงสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย เลาะเขตแดนเข้ามาแล้วก็ล้ำเข้ามา แต่ว่าผู้บัญชาบางท่านของของทางกัมพูชาไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาตีนี่มัน มันก็เป็นภาพที่มัน ไม่ถูกต้องถ้าเขาตีมันไม่ได้หยุดไม่ได้ยิงอยู่แค่นี้ ที่มาขุด
คือเขาขุดคูเล็ตลุกล้ำเข้ามา
ค่ะ
แล้วเราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปเราไปลาดตระเวนแล้วเราเจอแล้วเราจะเข้าไปคุยเขายิงก่อน
ค่ะ
เราจึงยิงป้องกันตัว ไม่ใช่ว่าเราไปเข้าตี เหมือนที่ในกัมพูชาเขาไปพูด แล้วสำคัญก็คือเขาลุกล้ำเข้ามา
ค่ะ
หน้าตามันเป็นยังไงนะอันนี้ในอาเซียนมองไทย ทหารกัมพูชาขุดคูเล็ตยาวหกร้อยห้าสิบเมตร ละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วแถมอาจจะล่วงล้ำเขตแดนประเทศไทยเราด้วยซ้ำนะปราดสามสีได้มีการรวบรวมภาพนะ
นี่คือคูเลตอะนะ
จุดที่เป็นประเด็นปัญหา
อืม ค่ะ
นะ เนี่ย จุดที่มันเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยมันมีภาพยังไงบ้างที่คุณสมชายแสวงการแชร์มาเนี่ย
อืม อ๋อนี่ไง
เนี่ย เนี่ยแชร์มาจากปราดสามสี
ก็ขุดลงไปอะนะ
แบบนี้เลย
เออ
นะ ซึ่งอันเนี้ยทางกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะอ้างว่ามันคือเขตแดนของกัมพูชา จริงๆไม่ใช่
เออ ค่ะ
อย่างน้อยสุดมันอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์
ค่ะ
ซึ่งห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพมีหลายภาพนะ
อือฮึ
ซึ่งห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพ
ค่ะ
อย่างน้อยสุดนะ หรือยิ่งกว่านั้นลึกเข้ามาในเขตแดนไทยด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องข้อเท็จจริงตั้งต้นเลยที่ทำให้เกิดเรื่อง
คือยังไงก็ขุดไม่ได้อะ
แต่ตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาเอาไปโจมตีว่ากัมพูชาอยู่ในเขตแดนของเขา
ค่ะ
แล้วไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายไปยิงเขาก่อน
อืม
แล้วไทยเราเป็นฝ่ายลุกล้ำจะเอาดินแดนเขาตอนนี้ก็เลยลามไปถึงจะเอาสามปราสาทของไทยรวมไปถึงมุมไบ
อืม
สามเหลี่ยมมรกต นะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดตั้งต้นที่เป็นเรื่องข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะนักข่าวที่ถามนายกวันนี้เขาถามตรงจุดนี้ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ ผู้นำประเทศที่มีวุฒิภาวะเนี่ยจะใช้อารมณ์
ค่ะ
แล้วที่สำคัญ ในแถลงการของรัฐบาลที่ออกมายังไม่มีการประณามกัมพูชาเลยนะ
อืม
มีแต่การยืนยันเรื่องสิทธิ์ของเราอันนี้มีแต่ไม่มีการตอบโต้ประณามกัมพูชา ที่มีการกล่าวหาไทยอย่างรุนแรงแถมข่มขู่ ว่าจะเป็นเหมือนกาซาถ้าไม่ไปศาลโลกด้วย พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับประเด็นนี้ประเด็นใหญ่
ค่ะ
กลเกมของเขมรจะไปยังไงต่อ รวมไปถึงประเด็นการเมืองอื่นๆในบ้านเราครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ